สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พ่อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะวันนี้6โมงเช้าตื่นเช้าค่ะพี่น้องยังบ่ได้อาบน้ำเด้อค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้อาบน้ำอาบท่าหรอกค่ะทาปากอย่างเดียวเพราะว่าอยากงามอยู่ฝ่าวค่ะพี่น้องค่ะตอนเช้า6โมงวันนี้สวีเดน อากาศหนาวอากาศเย็นค่ะพี่น้องค่ะติดลบเกือบ10วันนี้ค่ะ ข้างนอกหิมะเต็ม มาคุยกันค่ะพี่น้องค่ะวันนี้มาดามหน่อยก็หยิบยกอย่างที่ว่าเรื่องของลุงพลเหมือนเดิมแหละค่ะพี่น้องค่ะกับเวลาดีๆ เวลากาแฟค่ะพี่น้องค่ะ มาบอกสู่กันฟังค่ะพี่น้อง กรณีลุงพลเนาะพี่น้องเนาะอย่างที่บอกค่ะพี่น้องค่ะอย่างที่บอก ระยะหลังเนี่ยเราก็สังเกตเห็นลุงพลเงียบไป บางกระแสข่าวก็บอกว่าอยู่ในบ้านนั่นแหละ ส่วนมากก็คืออยู่ในบ้านแต่ปิดบ้าน แต่คราวนี้เมื่อเช้าดูข่าวทางอมรินทร์ทีวีค่ะพี่น้องคะบอกว่าลุงเก็บตัวเงียบล่ะค่ะพี่น้องคะงดออกสื่อตั้งกฎ7วันยูทูบเบอร์หายไปหายไปไหนทำอะไรกันบ้าง หยิบยกมาเล่าสู่ฟังค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าสิ่งที่ผิดสังเกตเราก็ติดตามลุงพลมาตอนนี้ก็9เดือนอย่างว่าล่ะค่ะพี่น้อง แต่มันมีหลายอย่างที่ผิดสังเกต บางกระแสข่าวก็คิดว่ากลัวลุงจะทำอันตรายจะเป็นอันตรายกับลุงก็คือ ลุงเป็นคนที่ดุดันเป็นคนที่ <coughs> โมโหโทโสผงผางนั่นแหละค่ะพี่น้องคะบางกระแสข่าวก็บอกว่าเป็นห่วงลุงจะทำร้ายตัวเองหรือเปล่า หรือจะหลบจะหนีหรือเปล่ามันก็มีกระแสข่าวมา ขณะเดียวกันยูทูบเบอร์ที่อยู่ข้างกายลุงก็หายไป เป็นเพราะว่าอย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะเป็นเพราะว่าลุงมีการตั้งกฎขึ้นมา 7 วันค่ะ เพราะว่าเหตุการณ์นี้เราก็สังเกตดูว่าไม่เห็นลุงพลไม่ค่อยเห็นลุงพลไม่ว่าจะเป็นออกทรงออกสื่อยกเว้นก่อนหน้านั้น วันสองวันได้มีการไปเที่ยวถ้ำพระถ้ำนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่ก็อนุญาตให้ไปเฉพาะยูทูบเบอร์ใกล้ชิดอย่างที่ว่า แต่ตอนนี้ก็ออกกฎมาแล้วออกกฎมา 3-4 ข้อก็ประมาณว่าค่ะพี่น้องคะกฎของลุงพลที่ออกบอกว่าภายใน 7 วันนี้มันเป็นเรื่องคดีอยู่ <coughs> มันยังมีคดีอยู่เนี่ยก็พยายามที่จะงดออกสื่อประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะก่อนหน้านั้นก็มีการออกสื่อมีการงดให้สัมภาษณ์สื่อใหญ่มาหลายวันแล้วล่ะ บอกว่าคราวนี้เอาใหม่เขาบอกคราวนี้เอาใหม่ก่อนหน้านั้นบอกว่างดออกสื่อ2เดือน คราวนี้เอาจริง ลุงพลบอกว่าจะไม่ให้สัมภาษณ์มีข่าวค่ะพี่น้องค่ะมีข่าวบอกว่าลุงจะไม่ให้สัมภาษณ์ออกสื่อใหญ่ จะไม่ให้สัมภาษณ์ใดทั้งสิ้น2เดือนเลย เราก็รอดูขณะเดียวกันตั้งกฎออกมา 7 วันค่ะพี่น้องคะตั้งกฎออกมา 7 วันสำหรับยูทูบเบอร์มีอะไรบ้างค่ะพี่น้องคะลุงตั้งกฎ 7 วันนะอันนี้คือลุงตั้งกฎออกมา ข้อที่ 1 ก็คือหยุดถ่ายภาพค่ะพี่น้องคะ1หยุดถ่ายภาพ 2 หยุดไลฟ์สด 3 หยุดติดตามลุงพล 4 หยุดการรายงานความเคลื่อนไหวของลุงนั่นคือที่มาที่ไปที่ลุงตั้งกฎบอกว่าช่วงนี้มันมีคดีอยู่ 7 วันนี้ห้ามทำ3 4 ข้อ 5 ข้อนี้นั่นก็คือที่มาที่ไปของทำไมช่วงหลังๆยูทูบเบอร์หายไป แล้วก็ยูทูบเบอร์ไม่ได้เสนอข่าวลุงพลบางช่องก็เอาข่าวเก่าก่อนหน้านั้นมาลงค่ะพี่น้องคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ <coughs> ผิดปกติว่าลุงคิดอะไรอยู่ ขณะเดียวกันค่ะพี่น้องคะ <coughs> ขณะเดียวกันอมรินทร์ทีวีเขาก็มีการออกไปสำรวจให้ดูแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ไปทำอะไรยังไงบ้าง แล้วก็คนส่วนมากเป็นคนที่อยู่ในข่าวในข่าวนี่ก็คือข่าวตัดต้นไม้ที่มี 12-13 คนนั่นแหละค่ะพี่น้องคะว่ามีส่วนมีเอี่ยวอาจจะโดนหมายร้องหมายเรียกเสียค่าจำค่าปรับอะไรยังไงก็เยอะแยะมากมาย ซึ่งบางคนก็ลำบากยากจนอย่างที่ว่าบางคนเขาก็ไปทำงานอยู่ตรงนั้นเพื่อมีรายได้ให้ครอบครัว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือบางทีก็ เราก็ต้องเห็นใจเขาอย่างที่ว่าแหละค่ะกรณีตัดต้นไม้แล้วก็ไปช่วยเพราะว่าคนบ้านเราถ้าจะพูดเป็นกลางๆก็คือคนบ้านเรานี่ก็มี ใจ จิตใจที่บริสุทธิ์ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน อย่างเช่นลุงพลตัดต้นไม้โค่นต้นไม้ก็ไปดึงไปลากไปถูไปช่วยกันนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่เขาก็หารู้ไหมว่าบางทีมันก็คือเป็นสิ่งที่ผิด เพราะนั่นคือป่าสงวนอย่างที่ว่าแผ้วถางป่าสงวนเนี่ยมันก็อยู่ในข่ายที่จะต้องโดนหมายเรียกโดนจับโดนปรับเหมือนกัน ก็ว่ากันไปว่าเท่าไหร่ แต่คราวนี้ก็คือหลังจากที่ลุงออกกฎมาแล้วยูทูบเบอร์ไปทำอะไรค่ะพี่น้องค่ะอมรินทร์ทีวีเขาสรุปออกมาให้เห็นแล้ว10 กว่าคนที่มีรายชื่อในการเกี่ยวข้องกับการตัดต้นไม้ลากจูงนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเขาเอาไปทำอะไรบางคนก็ออกไปทำคลิปอื่น ท่องเที่ยวบางคนก็ไปท่องเที่ยวที่เต่างอยบางคนก็ไปโฆษณาขายสินค้าขายสมุนไพรบางคนก็ เขาเรียกอะไร <coughs> ไปทำข่าวอ่านข่าวอย่างอื่น เกี่ยวกับการท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวการอยู่การกินอะไรยังไงเยอะแยะไปหมดทำอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวกับลุงพลค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็มาดามหน่อยก็เห็นใจนะถ้าจะพูดตามจริง เพราะว่าบางที ถ้ามีหมายศาลหมายจับหมายออกมาเพื่อที่จะไปให้ข้อมูล เพื่อที่จะโดนจับโดนปรับนี่มันก็เป็นเงินเหมือนกันชาวบ้านธรรมดาบางคนที่เป็นยูทูบเบอร์ที่เขาอาจจะมีรายได้แค่น้อย ช่องเล็กช่องใหญ่ ตอนนี้มันก็มีรายได้ลดนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับลุงพลมันก็ทำให้เกิดอาการ เพราะลุงพลก็เอะอะโวยวาย มีกฎนู่นกฎนี่ขึ้นมา ยูทูบเบอร์ข้างกายก็ทำงานยาก อันนี้ก็เข้าใจ สิ่งที่ตามมาก็คือรายได้มันก็หด แล้วที่สำคัญมาตั้งกฎแบบนี้ 7 วัน หรือจะต่อไปเราก็ไม่รู้ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเห็นบอกว่าคดีความมันมีมากมายอยู่ ก็เลยอยากให้งดออกสื่อ งดไลฟ์สด งดทำคลิปอะไรเกี่ยวกับลุงพลให้งดไปก่อน 7 วัน หรืออาจจะมากกว่านั้น หรือตลอดหลอดไปเราก็ไม่รู้จนกว่าคดีน้องจะเป็นอะไรยังไงจะออกมาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ความโมโหโทโสของลุงพลเอง มันก็ทำให้ยูทูบเบอร์ข้างกายออกห่างออกหายไปหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ค่ะพี่น้องคะ เราก็มานึกถึงที่หมอปลาพูดคราวที่แล้วบอกว่าการที่ยูทูบเบอร์อยู่ข้างกายคุณคิดเหรอว่าคนเขาพวกนั้นเขาหวังดี เขาไม่หวังดี เขาอะไรยังไง แต่พอเรามาเห็นตอนนี้แล้วก็ยูทูบเบอร์ที่ถ่ายทอดสดทำคลิปเกี่ยวกับลุงอะไรยังไง มันเป็นดาบสองคมค่ะพี่น้องคะ มีการฟีดแบ็กกลับมาทำให้เป็นข้อมูลเป็นพยานหลักฐาน เป็นการที่เขาเอามาเป็นหลักฐานในการทำผิดของลุงพลได้ อันนี้เราก็คิดได้ค่ะพี่น้องคะ แต่ก็คือบางทีเรายูทูบเบอร์ทุกคนหลายคนก็รู้เท่าไม่ถึงการณ์อย่างที่ว่าก็โดนกันไปเป็นช่วงๆไปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นห่วง น่าเป็นห่วงเหมือนกัน เราก็รอติดตามดู แต่สิ่งที่แน่ๆก็คือมี FC หลายคนมีการคอมเมนต์บอกว่ากลัวลุงทำอันตรายตัวเอง หรือหลบหนีหรือทำร้ายตัวเองนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ เป็นสิ่งที่เราก็หวั่นๆอยู่เหมือนกัน อันนี้เราก็รอติดตามไป ก็ให้กำลังใจกับพี่น้องค่ะ ให้กำลังใจทุกฝ่ายเกิดปัญหาขึ้น ถ้าคิดว่าอันไหนมันเป็นจริงก็ยอมรับซะ สิ่งที่ร้ายแรง 100% มันก็จะลดอยู่กึ่งหนึ่งอย่างที่ว่าเราก็พยายามที่จะทำให้มันถูกต้องกฎกติกาอะไรยังไง อย่างยูทูบเบอร์ก็ทำให้มันถูกต้อง มันจะได้ไม่มีปัญหาตามมาเนาะพี่น้องเนาะ โอเค หยิบยกมาเล่าสู่กันฟังค่ะพี่น้องขา เห็นแล้วก็ถือว่าเห็นใจอยู่ล่ะค่ะพี่น้องขา ในกรณีตัดต้นไม้ เอาแค่ตรงตัดต้นไม้ สิ่งที่เกิดขึ้นบางทีเราไม่รู้ ยูทูบเบอร์เองก็รู้เท่าไม่ถึงการณ์ เพราะเป็นคนใจดีก็ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ก็เพราะเป็นคนที่ติดตามลุงอยู่แล้ว ลุงทำอะไรก็ช่วยเหลืออย่างที่ว่า มันก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาขึ้น แล้วลุงก็มาตั้งกฎแบบนี้อีก มันก็เลยไปกันใหญ่แล้วค่ะพี่น้องคะ ก็ถือว่าให้กำลังใจแล้วกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ